สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ เด่นล่างเนาะ ของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ อ่ะ สูตรนี้ค่อนข้างยาวนะคะ สิบห้างวดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ แต่แอดว่ามันมันเด่นนะ งวดนี้มันเด่นชนหลักสิบนะคะ แอดก็เลยจะเอามาเทียบกับหลักสิบนะคะ อ่ะ มาดูสูตร เอ่อ มาดูงวดแรกเลยนะคะ งวดแรกบวกได้หกศูนย์สามออกหกสามนะคะ วันนี้เข้าสองตัวเนาะ มาดูงวดที่สองนะคะ ได้หนึ่งห้าแปด ออกหนึ่งสี่นะคะ เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ เข้าหลักสิบ มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามเก้าสามหก เข้าที่เลขเก้านะคะ ออกเก้าหนึ่ง เข้าหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สี่นะ งวดที่สี่ได้แปดสองห้าออกแปดห้า เข้าทั้งสองหลักเลยนะคะ เข้าเลขแปดกับเลขห้าเนาะ เข้าสองตัวเลย อันนี้เป็นสูตรเด่นนะคะ เราไม่ได้เน้นสิบหน่วยนะคะ เราถ้ามันเข้าสองตัวแอดก็จะวงให้สองตัวนะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าก็ได้แปดสองห้าได้ตัวเดิมนะคะ ก็เข้าแปดเก้า เข้าที่เลขแปดนะคะ เข้าหลักสิบ มาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกได้เก้าสามหก ออกหกหนึ่ง เข้าที่เลขหกนะคะ เข้าหลักสิบ อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดได้ห้าเก้าสอง ออกศูนย์เก้า เข้าที่เลขเก้านะคะ งวดนี้เข้าหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดได้เจ็ดหนึ่งสี่ออกสี่สามเข้าที่เลขสี่นะคะ เข้าหลักสิบเลขสี่ มาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าได้ห้าเก้าสองออกเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเก้านะคะ เข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบได้แปดสองห้า เข้าที่ออกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่เลขแปดเข้าหลักหน่วยนะคะ หลังๆนี่จะมาหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ งวดที่สิบเอ็ดได้ห้าเก้าสอง ออกเก้าศูนย์เข้าที่เลขเก้านะคะ เข้าหลักสิบ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ งวดที่สิบสองได้เจ็ดหนึ่งสี่ ออกเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ เข้าหลักสิบเนาะ มาดูงวดที่สิบสามงวดที่สิบสามผิดนะคะ แอดขอข้ามนะไปที่งวดที่สิบสี่เลยนะคะ งวดที่สิบสี่ก็ได้ เก้าสามหกออกหกศูนย์นะคะ เข้าที่เลขหกเข้าหลักสิบนะคะ มาดูเลขงวดที่สิบห้านะคะ ได้แปดสองห้า ออกสี่สองเข้าที่เลขสองนะคะ เข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะ ได้เจ็ดศูนย์ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะเริ่ม คิดให้ดูนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์นะคะ งวดที่สิบสี่นะคะ อ่ะ สูตรนะคะ สูตรใช้หลักพัน สูตรใช้หลักพันหลักสิบคูณสองแล้วก็บวก สิบล่างหน่วยล่างบวกเก้าคงที่นะคะ ก็จะได้ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกเจ็ดได้ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะคะ ก็ เก้า สาม หกนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เก้า สาม หก มาดูงวดที่สิบห้านะคะ งวดที่สิบห้าก็ใช้ ใช้หลักพันนะคะ ก็คือนี่ แล้วก็บวกด้วยสิบ สิบบนคูณสองนะคะ แล้วก็บวกด้วยสิบล่าง หน่วยล่าง บวกเก้าคงที่ก็ได้เท่ากับสิบ สิบเอ่อไม่ใช่ สิบแปดบวกห้านะคะได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามก็เอาสามบวกหกได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปดนะคะก็แปด สอง ห้าออกสี่ สองนะคะก็คือตัวนี้เนาะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะก็ใช้หลักพันเหมือนเดิมค่ะ หลักพันบวกสิบบนคูณสองบวกสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะก็จะได้ ศูนย์บวกแปดนะคะ ก็เก้า สอง สิบแปดเนาะเราเอาแต่เลขเอาตัวท้ายนะคะก็แปดบวกอีกสี่ก็ได้สิบสอง สิบสองบวกอีกสี่ก็สิบหกนะคะบวกอีกเก้าก็เป็น แอดบวกผิดป่ะเนี่ย ศูนย์บวกสิบแปด สิบแปดบวกอีกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกอีกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้าก็ต้องเป็นห้า ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้าแล้วก็บวกอีก สามก็เป็นสองนะคะ พัน แอดบวกผิดนะคะตัวนี้แอดขอโทษด้วย มันก็จะได้ ห้า เก้า สองนะคะ ห้าเก้าสองเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวแอดขอทวนอีกรอบนึงนะคะ สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้หก ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า ได้สามสิบห้า ห้า บวกอีกสี่ก็ได้เก้า เก้าบวกอีก ก็ได้สองนะคะอ่ะได้แล้วนะคะได้ห้าเก้าสองนั่นแหละค่ะ อันอันนี้บวกผิดนะคะแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ แอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ